ฟินแลนด์นะคะ หิมะก็ยังตกหนักอยู่นะคะทุกคน ไม่มีวี่แววเลยนะคะว่า หิมะจะหมดง่ายๆนะคะที่ฟินแลนด์ตกอีกแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะหลังเลิกงานมา เมื่อเช้ามาทำงานก็เปิดประตูมาขาวโพลนเลยนะคะเราก็ดีใจว่าหิมะมันจะหยุดแล้ว แต่ว่ายังไม่หยุดค่ะ ยังตกอยู่นะคะ วันนี้เลิกงานกลับบ้านเนาะ ถ่ายบรรยากาศช่วงนี้ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 นะคะ มีนาคม เนี่ยค่ะหิมะยังตกหนักมากเลย ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ชมกันนะคะ ชมหิมะไปด้วยกัน ตอนเช้าว่าตกเยอะแล้วนะคะก็คือสรุปแล้ววันนี้หิมะตกทั้งวันเลยนะคะ ตกทั้งวันเลย มันจะบอกว่ารอบสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าหิมะมันก็จะตกแบบนี้เรื่อยๆ เมื่อเช้าเป็นฝนหิมะตอนนี้เป็นหิมะนะคะ ชมบรรยากาศตอนค่ำๆบ้างนะคะ3 ทุ่มนะคะที่นี่3 ทุ่มฟินแลนด์เนาะ จริงๆแล้วคลิปหิมะเราก็ถ่ายเยอะแล้วนะคะแต่ว่า ก็ถ่ายให้ชมอีกเผื่อใครที่ยังไม่เคย เห็นหิมะที่ฟินแลนด์บ้านคุณยายฉิมนะคะก็ถ่ายให้ดู กันอีกรอบแล้วกันเนาะ ปกติก็ไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วนะคะ เดินมาทำงาน เดินกลับบ้าน ก็ไลฟ์สดเนาะ วันนี้เราก็เดินแบบระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างจะลื่นนะคะวันนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะแบบว่าเงียบนะคะ เพราะว่ามัน 3 ทุ่มแล้วเนาะ ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยคนก็จะเข้านอนหรือว่าอยู่ในบ้านกัน เขาก็ไม่ค่อยจะออกกันข้างนอก แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ก็คือ 3 ทุ่มนี่ยังไม่มืดนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อน ก็ดูแบบว่าแสงไฟตอนกลางคืน ระหว่างทางเดินกลับบ้านเนาะ ผสมกับหิมะขาวๆแล้วกันเนาะ หลบจักรยานเขานิดนึงนะคะ ได้ยินเสียงจักรยานมา เพื่อนร่วมงานเก่าเมื่อกี้ที่เขาขับปั่นจักรยานผ่านไปเนาะ เขาว่าจะทักเราก็เห็นเราไลฟ์ทำคลิปอยู่เขาก็เลยไม่ทักนะคะ อันนั้นเป็นเสื้อสีชมพูเมื่อกี้เป็นเพื่อนร่วมงานเก่า บ้านเขาอยู่ไกลมากเลยนะ อยู่เลยบ้านเราไปอีกไกลเลยนะคะ ขยันมากเลยนะคะ ปั่นจักรยานมา ของเขาเนี่ยจักรยานเขาเปลี่ยนล้อเป็นล้อตะปูนะคะ ไว้ใช้สำหรับช่วงหิมะเนาะ มันจะทำให้ไม่ลื่นนะคะ เขาก็ปั่นได้ เพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกล เขาก็ปั่นจักรยานมาทำงาน เนี่ยค่ะ ก็ดูหิมะกันไปแล้วกันเนาะ หิมะตก เราเดินไปตรงนู้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาเปิดเพลงกันก็เลยหยุดให้ชมหิมะกัน หยุดให้ชมหิมะ พาบวกกับลมนะคะ หิมะบวกลมพัด 2-3 วันแล้วนะคะ ตกเหมือนจะบอกว่าตกหนัก มันก็น่าจะใช่ แต่ว่าพอตกแล้วมันก็จะละลายนะคะ ถ้าเช้าๆอุ่นๆ หรือว่าแดดออกนี่หิมะละลายค่ะ อุ้ย ฟังเสียงรถคันนั้นเขา คือใต้ท้องรถชนกับน้ำแข็งนะคะ หิมะ ก้อนหิมะพวกนี้มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ย เสียงดังโคกเลย ใต้ท้องรถมันเป็นน้ำแข็ง มันก็แข็งเหมือนหินอะ เอาค่ะ เดินกันต่อไปนิดนึงนะคะ ทางกลับบ้านยังอีกไกล <laughs> ดูตรงนี้เป็นโรงเก็บถังขยะเขานะคะ ที่นี่เขาทำโรงเก็บขยะถังขยะไว้อย่างดีนะคะ เพราะว่าที่นี่นกเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดไม่มีโรงเก็บหรือว่าอะไรเนี่ย นกมันจะเข้ามาคุ้ยเขี่ยขยะเนาะ บางทีปิดฝาถังไม่ดีอะไรเงี้ย นกมันก็จะคุ้ยเขี่ย แล้วมันจะรุมนะคะ นกอะ ถ้าตรงไหนมีอาหารมันจะมารุมกันเป็นฝูงเลยนะคะ เยอะมากค่ะ โอ้โห เสียงเด็กมันตะโกน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะให้ชมหิมะอีกรอบนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตลงจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ Kiitos. Moi moi.